รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนายหวังอี้เดินทางเยือนประเทศไทย แล้วก็เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี 10 ปี หุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน การหารือกันสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่ฟื้นตัวจากโควิดทั้ง 2ประเทศ
อืม
เสนอให้จีนเนี่ยพิจารณาเร่งรัดการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก ด้านการนำเข้าผลไม้ในด่านอื่น ๆ ของจีนด้วย การลงทุนเรารุก EEC ลงทุนเพิ่มหน่อยได้ไหม
มาลงทุนใน EEC ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
และอุตสาหกรรมการเกษตรที่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้ว จีนบอกว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเที่ยวบินจะมากขึ้น และจีนก็จะสนับสนุนการเดินทางระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศมากขึ้นด้วย เราเป็นเจ้าภาพเอเปกปีนี้ จีนบอกว่าสนับสนุนในการที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะ หากไม่ติดขัดประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงจะเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกที่ไทยด้วยค่ะภาพเมื่อวานนี้ถือว่าชื่นมื่นนะคะ หลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนายหวังอี้เดินทางเยือนประเทศไทยแล้วก็เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนานๆทีนะคะจะเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยคือเดินทางไปไหนแล้วก็มาไทยเนี่ยก็คือไม่ได้มาบ่อยนะพี่โอ
อืม
แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเนี่ยถือว่าแน่นแฟ้นกันเลยทีเดียว
อืม
10 ปีในความสำคัญก็คือเรียกว่า1ทศวรรษนั่นแหละที่เรามีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ว่าจะร่วมมือกัน
อืม
แต่ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนเนี่ยในอีกประมาณสัก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยจะครบ 50 ปีพี่โอ
อื ม
เท่ากับว่านี่ถือว่าแน่นแฟ้นมากแล้วก็เราพูดกันอยู่เรื่อยเลยนะคะไทยจีนเป็นพี่น้องกันคนไทยเชื้อสายจีนนี่ก็เยอะแยะมากมายเต็มประเทศไปหมดเลย
ครับ
มาดูเมื่อวานนี้นะคะที่มีการพูดคุยกันนี่ค่ะ 10 ปีหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้าน นี่เป็นการหารือกันแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่จะพูดคุยกันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่ฟื้นตัวจากโควิดทั้งสองประเทศนะคะ
ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจีนยังบอกว่าจะใช้นโยบายซีโร่โควิดอยู่ไม่มีการพูดถึงในเวทีนี้นะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วท่านนายกเนี่ยน่าจะแพลมๆไปถามหน่อยว่าแบบ
ครับ
ตกลงนโยบายนี้จะชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
เขาถามแน่นอนถามแน่นอน
โอ้ซีโร่โควิดเพราะว่ากระทบทั้งโลกเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะมาดูกรอบที่พูดคุยกันเมื่อวานนี้เอาเรื่องการค้าก่อน การค้านะคะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาของเราเนี่ยขยายตัวเยอะเลยนะคะขยายตัวประมาณสัก 20% ต้องอย่าลืมว่าฐานเดิมเนี่ยต่ำจากสถานการณ์โควิดแล้วเราเนี่ยก็ขอบคุณจีนด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกเรื่องการขนส่งสินค้าเกษตรจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหทั้งพาณิชย์ทั้งกระทรวงเกษตรเนี่ยไปพูดคุยกับจีนบอกว่าให้ช่วยเปิดด่านหน่อยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เรายังเสนอให้จีนเนี่ยพิจารณาเร่งรัดการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก
อืม ครับ อืมฮึ
ด้านการนำเข้าผลไม้ในด่านอื่นๆของจีนด้วย
อืม
อย่าลืมนะคะเราเคยบอกว่าผลไม้ไทยที่จะไปจีนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์เป็นทองคำของเราที่จะแบบว่ากอบโกยได้เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องของการค้าเราพูดคุยกันเรื่องนี้นะคะเรื่องที่สอง
ครับ อืม
การลงทุนพี่โอ เรารุก EEC ใช่ไหมคะ
ครับ
เราอยากให้เขามาลงทุน ลงทุนเพิ่มหน่อยได้ไหม
มาลงทุนใน EEC ด้าน อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
และอุตสาหกรรมการเกษตรที่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้ว เราก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆท่านนายกเนี่ยก็คือโปรยยาหอมไปบอกว่าให้ช่วยมาลงทุนเพิ่มหน่อยละกันนี่เป็น2เรื่องยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมคะ
มีเรื่องอะไรอีก
เรื่องการส่งเสริมความเชื่อมโยงกันอย่าลืมนะคะว่าจีนและลาวมีรถไฟที่เชื่อมกันเป็นรถไฟทางยาวเลยพี่โอขนส่งทั้งคนขนส่งทั้งสินค้าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยบอกว่าเราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่แพ้กันเรามุ่งมั่นนะคะที่จะดำเนินโครงการรถไฟไทยจีนเฟสที่2อะพี่โอที่จะไปเชื่อมเนี่ยบอกว่าจะทำให้แล้วเสร็จตามกำหนดจีนเขาบอกว่าช่วยเร็วๆหน่อยเถอะ
ครับ ครับ
เขาเสนอให้มีการประชุม3ฝ่ายเลยค่ะเพื่อให้เกิดความคืบหน้าโดยเร็วที่สุด 3ฝ่ายคือไทยลาวและจีน
ครับ สมัยหนึ่งเราประชุมร่วมกันหลายละลอก
ค่ะ
สมัยนี้เราหยุดการหารือ
นั่นน่ะสิ
ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงไทยจีน
ต่างคนต่างมีปัญหานะแต่ว่านี่ควรจะทำนะคะแล้วก็จีนก็บอกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากจัดประชุม3ฝ่ายเลยแล้วกันเพื่อแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดนอกจากนี้ยังมีการเดินทางระหว่างกันด้วยนะคะทางไทยเนี่ยก็ขอขอบคุณจีนด้วยที่ให้สายการบินของไทยเนี่ยเดินทางเข้าประเทศจีนได้ขณะเดียวกันบอกว่าขอบคุณด้วยที่ให้นักศึกษาไทยที่เดินทางไปเรียนจีนเนี่ยทยอยกลับเข้าไปที่ประเทศจีนนอกจากนี้จีนบอกว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะเที่ยวบินจะมากขึ้นและจีนก็จะสนับสนุนการเดินทางระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศมากขึ้นด้วยอันนี้ท่องเที่ยวรอเลย
ครับ อันนี้คือการเดินทางระหว่างกัน
ใช่นะคะก็รอนะคะสำหรับนโยบายของเขานอกจากนี้สุดท้ายสิ่งที่พูดคุยกันเราเป็นเจ้าภาพเอเปกปีนี้พี่โอ
ครับ
จีนบอกว่าสนับสนุนในการที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะคะหากไม่ติดขัดประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงจะเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกที่ไทยด้วย
โทนี่วูดซัมบอกว่าไทยควรบอกเลิกการเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำ
เดี๋ยวสิ
เอเปก
ทำไมต้องบอกเลยเราเป็นเจ้าภาพอ่ะ
คุณทักษิณบอกว่าเลิกได้แล้วเพราะว่าเรายังไม่พร้อมและสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ากระบวนการจัดการอันนี้คุณโทนี่วูดซัมก็พูดนะในแคร์
คุณทักษิณนะ ฟังกันอยู่ฟังกันอยู่
บอกว่าพลังของเราอาจจะด้อยในขณะที่การต่อสู้ของโรครุนแรงขึ้น
แต่ไม่เป็นไรนี่คะก็ทำไปแก้ไขไปเป็นเจ้าภาพประชุมไป ได้ไหมอ่ะ
อันนี้เขา เรียกลุกดาวครับ
<laughs> ลุก
จะแข่งบารมีกับผมที่ผมเคยจัดเอเปกมาเหรอ ลุงตู่
อย่าพึ่งสิแหมสถานการณ์ไม่เหมือนกันคนละคนกันก็ให้โอกาสเขาหน่อย อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะเราไม่ได้เนื้อหอมแค่นี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศเดินทางเยือนไทยแล้วเนี่ยหวังอี้จะเดินทางไปที่บาหลีอินโดนีเซียเพื่อไปประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ครับ
G20 ขณะเดียวกันหลังจากที่หวังอี้ไปที่บาหลีแล้วเนี่ยจบจากเวทีที่นั่นแล้วปรากฏว่าบลิงเคน
ครับ
นะคะ นี่เลยแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าหลายคนบอกว่าเวลาไปอ่านนะพี่โอนะเขาใช้ตำแหน่งว่าUS Secretary of State ตำแหน่งก็เป็นอย่างนี้ตำแหน่งนี้คือเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศในสหรัฐอเมริกานั่นเอง
ครับ
คือสองคนนี้เขาจะไปเจอกันที่บาหลีก่อนนะแล้วก็ปรากฏว่าบลิงเคนเดี๋ยวจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยในวันที่10ที่จะถึงนี้
รอบที่แล้วก็เดินทางมาแล้วใช่ไหม
เดินทางมาแล้วแต่จอดเครื่องบินอยู่ ไม่ได้ลงเครื่องบินบินกลับไปก่อน
เจ
อันนี้
อโควิด
เจอเหรอ เจอโควิดก็เขาบอกว่าทีมงานเขาติดโควิด เดินทางมาเยือนถึงไทยเรียบร้อยแล้วไม่เปิดประตูลงมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะคือเดินทางกลับไปเลย
ครับ เดินทางกลับเลย
นั่นหมายความว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีเป้าประสงค์มาเดินทางเยือนประเทศไทย
ประเด็นที่จะพูดคุยกันใน G20 จะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
เอาที่ G20 ที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่เขาจะไปพูดคุยกันนะพี่โอนะหนึ่งคือวิกฤตอาหารโลก
ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีภัยคุกคามจากรัสเซียต่อยูเครนด้วยนอกจากนี้นะบลิงเคนเนี่ยจะไปพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียไปพูดคุยกันนอกรอบและสุดท้ายเนี่ยเขาสองคนเนี่ยจะเจอกัน เพราะอะไรจะเป็นการกำหนดท่าทีเพราะว่าเชื่อว่าในสักประมาณสัปดาห์หน้า ผู้นำทั้งสองประเทศสีจิ้นผิงและโจไบเดนจะเจอกัน
เจอกันผ่านทางซูมหรือเจอกันซึ่งหน้า
<laughs> นะจะเจอกันผ่านทางไหนไม่รู้ต้องรอลุ้นอีกที
อันนี้คือฉากหน้าที่เราได้เห็นภาพว่ามีการหารือร่วมกันระหว่างหวังอี้นายกรัฐมนตรีของ
รัฐมนตรีต่างประเทศ
ต่างประเทศของจีน
จีนค่ะ
กับนายกรัฐมนตรีของไทย ถ้าใครไปดูสถิติในระยะที่ผ่านมา ไม่ต้องเยอะหรอกครับปีเศษๆเนี่ยหวังอี้เดินทางมาเยือนประเทศไทยหลายละลอกครับ
ค่ะ
ทั้งทางตรงทางลับอย่างเป็นทางการไม่เป็นทางการ
ไม่เปิดเผยก็มี
หลายละลอกครับ
ค่ะ
และละลอกนี้ที่มาฉากหน้าบอกการค้าการลงทุนกันฉากหลังว่าด้วยเรื่องของเพื่อนบ้านของเรา ลาว เราจะดูแลเรื่องนี้กันอย่างไรมีการยกขึ้นมาหารือร่วมกันนี่เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นต่อมาว่าด้วยเรื่องของ การค้าการลงทุนเฉพาะเจาะจงระหว่างไทยกับจีน
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่พูดคุยประเด็นต่อมาที่พูดคุยกันก็คือว่าด้วยเรื่องอะไรบางอย่างในภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนที่ผูกมิตรต่อกัน
ค่ะ
อย่างแน่นแฟ้น เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไทยต้อง balance power ให้ดีครับ เพราะ commit ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็มีปัญหา
ใช่
ไม่ commit เลยก็ทำให้มิตรประเทศที่ผูกพันกันนั้น
ไม่ได้
มองหน้ากันไม่ติดเช่นเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้เท่าที่รู้นะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเกมถ่วงดุลอำนาจเป็นเกมคานอำนาจกันระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนในภูมิภาคนี้ซึ่งก็จะใช้หลายๆประเทศนี่แหละนะคะเป็นตัวเดินเกมเราก็ต้อง balance อำนาจหรือว่าสมดุลอำนาจให้ดีด้วยนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ